ลามาบัดนี้หยับเข้ามาเด้อพี่น้องหยับมาเบิ่งหมอลำดี คืนนี้มีนิทานเด็ด มวนมันประชัน แต่แอม มีหลายบทนั้นแก้มไว้ทันสมัยต้องคุ้มค่า มีบทหายบทดา บทเฮฮาคือคืน ในคืนนี้มวนแน่นอน
และเอาเสียงลำมาฝากตอนอ่อยอินทวินหวาน มาเที่ยวงานให้มีสุขคู่สุขคนดาลุง ป้า และพี่น้องมาคอยท่าปูสาดรอแต่หัวคำ กำลังใจ จากพี่น้องมาเจียยองเติมพลัง
หันมาฟังฉากนี้เดินเรื่องให้ทันใจ ผมทนายยงหยุดเรื่องสื่อเสียงก็พอได้ คดีใดมีคนฟ้องเป็นทนายรับใส่เพิ่น เงินบ่อึด แต่เมียหยุดเสื่องไว้ยานผัวเล่นเที่ยวแม่ยิง
เจอของจริงเมียคือคอยเป็นจังใดล่ะคุณพี่ ได้เมียดีแล้วล่ะอาย อดเอา ทน เพียทนายโอ้ยเด้นอ โอ้ยเด้ ละนา
พี่น้องเอ๋ย ยงหยุดเป็นสื่อข่อยมีอาชีพเป็นทนาย สุขทั้งกายทั้งใจแม่นบ่มีไผเท่ากุลา แต่ได้เมียสาวเฒ่ามากคืนเอาเขารุ่นผี ห่างกันอยู่5 ปี ลูกก็มีจนใหญ่แล้วสองเท่าเป็นบ่าวแว้ง ได้เมียเกิดก่อนมันก็สุดยอดปันนี้ละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเถ่าทนายเอ้ย เจ้าบ่ตายก็ย้อนอีเถ่าเถ่านี่ละ ห่างกัน5 ปีนึงก็คือห่างโพดห่างโพดแต่ได้เจ้าก็ได้ ไปเว้ากับผู้ใดก็ว่าแต่เฮาตื่อเอาตื่อเอาขั้นเจ้าบ่มาข่อยจ้างก็บ่ได้ลูกฮอดสองคนดอกเถ่าอันนี
เขาบอกความจริงแล้วรับบ่ได้
้
เท่าเอ้ย เจ้ามาส่งเขียดคักแท้ข่อยเว้าหยอกเจ้าเล่นซื่อๆแหม่ คันข่อยบ่ฮักเจ้าบ่ได้ลูกนับกันหอดสองคนปานนั้นดอก
แม่นอยู่พอลุง
แต่ว่าลูกเฮาสองคนก็มีแต่ผู้ชายเนาะเถ่าเนาะ
เอาให้จังไหนมันบ่ได้ผู้หญิงนั่นเด้เฒ่า
จนเฮาได้ไปเอาหลานสาวผู้หญิงมาเลี้ยงไว้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี วันเกิดของกองภพลูกชายใหญ่เฮาเด้
เอาฮอดอีกแล้วตีเฒ่า
ฮอดอีกแล้วนั่นตัว ฮอดย่ามใดข่อยน่ะอุกอังคือหยังนี่เถ่าเอ้ย
เจ้าอุกอังหยังเดี๋ยวนี้เฒ่าทนาย
ข่อยย่านก็ได้เสียเงินสนอก
เจ้าย่านเจ้าเสียเงินคอยนี่กระเป๋าคอยเบาแวงแวงแท้ละมื้อนี้
<laughs> อันพอลุงแม่ปลา เว้าเพื่อนเสียเงินหมูเจ้ามันเสียอยู่แล้วแหละแต่ว่ามือนี่เสียพี่เสียจักหน่อย เสียหลายจักหน่อยได้แม่ป้าเอาพอลุง
อืม
หมูเจ้าอยากหูว่าเป็นหยังหมูเจ้าคือได้แต่ลูกผู้ชาย
เป็นหยัง
เติม
อ้าวหมูเจ้าเอากันใส่วันศีลเนาะได้ลูกผู้ชายนั่น
ห่วย
เกี่ยวกันอยู่บ่อีเติม
เกี่ยวแล้วนะแม่ป้าแม่นแท้เอากันใส่วันพฤหัสนี่ได้ลูกกระเทยคักกว่านี้ก็มีได้แม่ป้า คันเอากันใส่วันพุธได้ลูกเป็นทอม
โอ้ย มึงก็ว่าไปเนาะเติมเนาะ
เอา
เอาสิ
ไม่ยังอะ
คันสิเอากันมื้อหน้านะเดี๋ยวกูสิเลือกมือเด้อเติมเด้อ
เลือกใส่วันอาทิตย์เด้อมันจังได้ลูกกระเทย
โอ้ย มึงก็บอกไปเนาะเติม
มันจังดีเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้มื้อวันเกิดกองผมคือบ่เห็นลูกเห็นหลานขึ้นมาละเติมเอ้ย
แม่นตลอดพ่อลุง
กองภพมอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่พงศรันชานนท์มอบหน้าที่กับพระเอกเตยอภิสิทธิ์รัศมีมอบหน้าที่กับนางเอกอังกอร์จิรวรรณสมบัติทำการแสดง
มาพอดีตอนละเนาะ
พ่อครับแม่ครับ ก้องภพอชาดนรัศมีไหวครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดก้องภพว่าแต่พ่อกับแม่น่ะ ยังจือได้บ่น้อครับ
ก้องภพเอ้ย วันเกิดลูกทุกปีนะพ่อบ่เคยลืมดอกลูกเอ้ย วันเกิดลูกทุกปีพ่อกับแม่ต้องจ่ายทุกปีอยู่แล้วล่ะลูกแต่ว่ามื้อนี้สิพากันจัดอยู่บ้านหรือสิบ่จัดล่ะลูกเอ้ยว่ามาเบิ่งกันนะ
อ้าวกองภพแม่ว่าปีนี้บ่ต้องจัดดอกเนาะลูกหลานเนาะ
อ๋อ
เฮากับผ้ากันไปทำบุญน้ำพระสงฆ์องค์เจ้าล่องเบิงจักปีไปหยังแล้วลูกหลา
โอ้ยบ่ได้ได้ปะสดสี ลัศมี ไอ้กองภพและก็ไอ้ชานนท์น่ะวางแผนกันไว้เรียบร้อย ว่าสิพากันไปเที่ยวป่าโหดเปิดใหม่อยู่ในเมืองพุ่นแม่ป้า เยสว่าสร้างน้ำทำบุญน้ำพระสงฆ์องค์เจ้าเถอะวันพาจังเฮ็ดกันได้ดอกเนาะเอื่อยเนาะ
แม่นแล้ว
ใส่จะได้ไปเที่ยวบาโหด
อันลูกหลา อันเงินน่ะแม่บ่ให้ดิ แม่สิโอนเข้าบัญชีให้เด้อลูกหลาเด้อแต่ว่าอีรัศมี กูเว้าสมีมึงก็จะเฝ้าตีตนไปก้อนไข่ไหล กูว่าท่านได้ว่าอีหยังอยู่ได้กับลุงมึงยังว่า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 ไปของมึง
โอ้ย
ภาษาเงินด้าม40,000 50,000นี่กูว่าย่านจังแม่กูให้ใกล้กินแห้งหลายกว่านั้นผุนตัวเองนี่
ก้องภพเอ้ย
จะได้ครับพ่อ
ก้องภพลูกเว่าให้พอฟังชัดๆเบิ่งกันนะเรื่องเงินเรื่องข้ามมันบ่มีปัญหาดอกลูก แต่ว่าลูกสิไปหรือบ่ไปสิจัดอยู่ไสเว้าให้พอฟังเบิ่งกันนะ
บอกเลยไอ้
ละจังแม่นบุญ ผมหลายล้น ได้เกิดมาเป็นคนเป็นลูกเจ้าพ่อกับแม่
เว้าเอาไอเว้าเอา
เลี้ยงลูกมาแต่น้อยๆจนได้เป็นบ่าวมา ปีนี้ครบ25อายุของตัวผม ยังบ่มีเมียชม อยู่ห่วมเฮียงโอ้ยอยู่เคียงซ้อน จังขอวอนวานเว้า วันเกิดผมอยากไปเที่ยว
เว้าไปเลยอาย
ปีหนึ่งเกิดเทื่อเดียว มีมือเดียวทอนี้อยากไปเล่นพัตตาคาร อยากสิไปนั่งอยู่ร้าน กินอาหารแซ่บอร่อย หาไปเห็นสาวสำน้อย พอได้เว้าโอแม่นนางนำ
มีแผนด้วยนะมีแผน
ให้ไปในเด้อครับแม่
คำที่อายเว้านั้น พ่อกับแม่ให้ตามใจ ลูกสิไปทั้งสามคนไปนั่งกินอยู่ในลาน ความต้องการอยากไปเล่น พอได้เห็นผู้สาวแน่ หาเธอได้ลูกสะใภ้เอามาต้อนพ่อแม่นำ ขอเงินคำไปกินเลี้ยงสังสรรค์วันเกิดพี่ มือนี้เป็นมือดี ขอเงิน95,000สานนเว้าซอยพี่สาย
90,000 เศษเงินเนี่ยจิบจิบ
แสนนึงก็ได้เด้อครับแม่
ป้ากับลุงเจ้ากะยาขี่ลาย งานวันเกิดลูกชายกอก จอกเงินมาให้เขาไป ได้มวนกันอ้อ ยในคืนนี้ ลัศมีก็สิไปน้ำอาย สบายใจ บ่ต้อง ห่วง หาเถื่อดวงได้คู่สอน บางที พอ ผู้เบารวย เด็กคุณลุง โฮโอโอ นั่นละนะ ละนะ ก็คือจังไอ้กองพบกับไอ้ชานนท์เว้านั่นล่ะป้าจ๋าลุงจ๋า เกิดก็เกิดเทือเดียว เป็นบ่าวเป็นสาวก็เป็นเทือเดียว ให้ออกไปเที่ยวซะเนาะป้าจ๋าลุงจ๋า
โอ้ยอีรัศมี มึงก็ได้เนาะเป็นผู้ย่าผู้ยิ่ง คันมึงได้ผัวรวยกูบ่ว่าอย่างเด้กูย่านแต่มึงไปพ่อขี่เหล่าเมายานั่นล่ะอีอันนี้
เออ
โอ้ย อันขอเงิน90,000มาตีลูกหลาน
แม่นครับแม่
แม่บ่ให้ดอก90,000 แม่สิให้200,000เลยลูกหลาน
เอา ว้า
ลูกเศรษฐีตะยาง
ว
ป
เนาะ
ป้าดมาไฮไลท์แต่แม่ป้า200,000
าดเถ่า เจ้ามาใจใหญ่แต่เถ่า
แมนอยู่พอลุง
ข่อยเป็นไผเถ่าอันนี้ ข่อยเจ้สดสีเศรษฐีใหญ่แห่งเมืองข้ามวงเดเถ่าให้หน่อยมันกับบ่สมหน้าสมตาเฮาตัวเถ่าอันนี้
200,000ไปดิ ข่อยก็บ่ได้ว่าหยังดอกเถ่าเอ้ย เจ้าใส่ให้200,000 300,000ข่อยก็บ่ได้ว่า คำลูกเบ้ากับเขาทาคือความเขาเด้ เป็นบ่าวมาหลายปีไปเปิดหูเปิดตาบ้าง เลี่ยนกระจบแล้ว พ่อนี่ว่าพ่อหาเอาลูกเอาเมียละกองพบเอ้ย
พอครับ ก้องพบก็คิดจังสันล่ะครับพอ จังได้มาขอพอกับแม่ไป บัดห้าไปเห็นสาวงามสิจีบเอาให้มันได้สวัสดีครับพอ
ดีละลูกเอ้ย
ลูกหลาเอ้ย ไปเที่ยวแล้วก็อย่าพากันทะเลถลายเด้อลูกหลาเด้อฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวกลับมาเด้อลูกหลาเด้อ
ครับ พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงดอกครับ ลูกน่ะไปก็ตั้งหลายคนสิเบิงแย่งก็เป็นอย่างดี สิบ่เมาคักปานนั่นดอกเนาะไอ้เนาะ
เป็นราชานนท์
รัศมีเอ้ย การสิไปเที่ยวข้างนอกนี่อย่าสิไปเที่ยวทางปัญหามาให้พอเด้อ ให้ลุงกับป้านี่นักอกนักใจเด้เป็นผู้ยิ่งนั่น
โอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงดอกจ้าป้าจ๋าลุงจ๋า
เออ
ไปไปไปขางสันกับผ้ากัน
ไป
ไปพากันเดินทาง
ฟ้าวไปซะลูกหลา
ไป
ลูกเอ้ย
ไปมันสิเด้อสิเดิน
ไปไป ไปละกลับไปเลย
แม่อย่าลืมโอนเงินมาให้น้ำเด้อครับ
โอ้ยแม่สิโอนเข้าบัญชีให้เด้อลูกหลา
พี่น้องเอ๋ยฟังนิทานอย่าหลงสนบท